สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันที่สองนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองห้า หกเจ็ด นะครับ วันนี้ทางเราทางบริษัท mcc เอ็นจิเนียริ่ง สองพันสิบเอ็ด ยังอยู่ ที่ สนามเทนนิสสวนศรีเมืองนะครับ เมื่อวานเราได้ทำการผ่าแล้วก็ โป๊ครับเสริมเนื้อด้วยคอนกรีตนะครับ ผลปรากฏว่าเช้านี้เรามาดูก็มีการยุบบางส่วนมันก็ยังมีแตก สาเหตุเนื่องจากว่า ตอนเสริมเนี่ยครับแดดมันแรงมากทำให้ น้ำ สูญเสียน้ำเร็วมากครับที่คอนกรีต ไม่แตกตัว เช้านี้เราทำการ ออกนิดนึง เราก็ทำการ